ก็ตามอัธยาศัย ทำบุญปิดทองนมัสการหลวงพ่อโตกันแล้วก็ทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงเพิ่มแสงสว่างถวายเป็นพุทธบูชา ปูชา จะ ปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง การได้บูชาสิ่งที่ควรค่าแก่การบูชาเป็นมงคลอันสูงสุด องค์หลวงพ่อโตวัดป่าเรไลยก์นี้ก็เป็นพระพุทธรูปที่ควรค่าแก่การบูชานะครับ เป็นพระพุทธรูปที่ควรค่าแก่การบูชา เป็นพระพุทธรูปที่เก่าแก่ มีอายุประมาณ 1,200 กว่าปี และที่สำคัญนั้นเป็นพระปางราหูด้วยพุธกลางคืน ปางป่าเรไลยก์นี้เรียกอีกอย่างว่าปางราหูพุธกลางคืน พุธกลางคืนนี้จะมีกำลังวัน 12 แต่ถ้าพุธกลางวันจะเป็นพระปางอุ้มบาตรจะมีกำลังวัน 17 คนที่เกิดพุธกลางคืนพี่น้องไม่ต้องสงสัยเลยว่าพระประจำวันของท่านคือพระปางอะไร ก็คือองค์หลวงพ่อโตนี่นะครับ เรียกว่าปางราหูพุธกลางคืน แต่คนที่เกิดพุธกลางวันนั้นจะเป็นพระปางอุ้มบาตร